สวัสดีแฟนเพจห้องข่าวดงรักนิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องขออภัยแฟนเพจด้วยนะครับ ที่อาจจะไลฟ์เป็นช่วงๆนะครับ ไม่สามารถที่จะไลฟ์ต่อเนื่องได้นะครับ เนื่องจากว่าอากาศ ร้อนมากๆนะครับ อากาศร้อนมากๆถึงมากที่สุดนะครับ ร้อนจนโทรศัพท์ทนไม่ได้นะครับ โทรศัพท์อุณหภูมิสูงเกิน ผมไลฟ์สดอยู่มันก็ตัดไปเองนะครับมันตัดไปเองนะครับ เนื่องจากว่าอากาศร้อนมากนะครับ ต้องขออภัยแฟนเพจด้วย ก็เลยขออนุญาตแฟนเพจ ครับไลฟ์เป็นช่วงๆไปแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมมาอยู่ที่บริเวณสามแยกบ้านรุนนะครับ สามแยกบ้านรุนก็คือ บริเวณป้อมตำรวจบ้านรุนนั่นเองนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ดูเอานะครับ ว่าพี่น้องประชาชนนั้นมารอ ชื่นชมบารมีหลวงตาบุญชื่นนั้นมากมายกันขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ เรียกว่ายาวตลอดแนวถนนเลยนะครับ นี่เป็นบริเวณหน้า เซเว่นหน้าโลตัส สาขาพนมดงรักนะครับ ก็ ตอนนี้หลวงตาบุญชื่นนั้นเดินทางใกล้จะถึงบริเวณนี้แล้วนะครับ เดินธุดงค์มาใกล้จะถึงบริเวณนี้แล้วนะครับ ก็จะมี พี่น้องประชาชนรวมทั้งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัย แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.พนมดงรักนั้นมาคอยอำนวยความสะดวกมาคอยอำนวยการจราจรบริเวณสามแยกด้วยนะครับ เนื่องจากว่าบริเวณนี้การจราจร ค่อนข้างคับคั่ง แล้วก็เป็นช่วง เวลาที่มีตลาดนัดด้วยนะครับ นี่นะครับ หลวงตาเดิน ใกล้จะถึงบริเวณสามแยกแล้วนะครับ ขอบคุณแฟนเพจที่ติดตามรับชมนะครับ รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เรามาร่วมกันรายงานเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรานะครับหลวงตานั้นมีจุดหมายปลายทางที่พักสงฆ์บ้านเสาเล้าตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับ ก็เป็น ถิ่นฐานบ้านเกิดของหลวงตานะครับ โดยการเดินธุดงค์ในครั้งนี้เส้นทางที่หลวงตาใช้ก็คือจะผ่านอำเภอพนมดงรัก ไปที่อำเภอกาบเชิงไปบัวเชษเข้าพื้นที่ศรีสะเกษ ไปอุบลนะครับ ก็รู้สึกว่าเยอะมากนะครับคนมารอเยอะมากนะครับพี่น้องประชาชนที่ทราบข่าวมารอชื่นชมบารมีหลวงตากันเยอะมากนะครับเยอะมาก เยอะมากนะครับ
พนมมือไว้นะครับแม่แต่น้ำเด้อแต่น้ำแต่น้ำ แต่น้ำอธิษฐานรอเลยครับ ทางนี้อธิษฐานรอเลย
เป็นประวัติศาสตร์นะครับ
อธิษฐานรอเลยครับ
สวัสดีครับ เป็นประวัติศาสตร์จริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ
อธิษฐานรอเลยครับ มือเตะไปเลยครับ
เป็นการเดินธุดงค์ของหลวงตา
ไปพิพิธดันไปพิพิธดันไป
วัย 72 ปีที่มีพี่น้องประชาชนนั้นออกมารอชื่นชมบารมีกันเยอะมากนะครับตลอดเส้นทางนะครับ เยอะมาก ต้องบอกว่าเยอะมากเยอะมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนอบอ้าวนะครับพี่น้องประชาชนก็ไม่หวั่นนะครับ ออกมารอกันเยอะมากนะครับ
เงยหน้าไว้ครับเงยหน้าไว้ครับเงยหน้าไว้นะครับจะได้เห็นหน้าหลวงตาด้วยนะครับ
ก็ ถ้าเกิดว่า
ก้มนิดเดียวครับก้มนิดเดียว
สัญญาณหายไปก็เนื่องจากอากาศร้อนนะครับ อากาศร้อน ก็โทรศัพท์ก็อาจจะตัดไปนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมากนะครับ ต้องขออภัยแฟนเพจด้วย นะครับ ใจจริงก็อยากจะ Live แบบยาวๆตลอดเส้นทางครับ แต่มัน อากาศร้อนโทรศัพท์รับไม่ไหวนะครับ ก็จะเอาเป็นช่วงๆให้แฟนเพจได้ติดตามกันเป็นระยะระยะนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับห้องข่าวดงรักนิวขอบคุณที่ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วยกันรายงานช่วยกันแชร์เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรานะครับ
เตะไว้นะครับเตะไว้เตะไว้
คืนนี้นะครับคืนนี้ คาดว่านะครับหลวงตาจะพักที่วัดบ้านอำปืนนะครับ เดี๋ยวยังไงจะลองประสานเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า ชัดเจนหรือยังนะครับ ว่าหลวงตาจะพักที่ไหนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็คนจะเยอะหน่อยนะครับ คนจะเยอะหน่อยก็อาจจะช้าสักนิดนึงแต่ก็ หลวงตาก็มี สีหน้าท่าทางที่ ยิ้มแย้มนะครับ ไม่มีอาการเหน็ดเหนื่อยแต่อย่างใดนะครับ
อย่าเอาเงินวางไว้นะครับอย่าจะเอาเงินวางไว้นะครับผม ดีให้จับก่อนพิวิทย์ เช็คผ้า ว่ามาอ่ะย่ามด้วยนะเผื่อมีเงิน
นะครับอาจจะไลฟ์สดได้ไม่นานนะครับเพราะว่าอากาศร้อนมากนะครับ
เมื่อกี้เจอเงินอีกแล้ว ห้ามใส่เงินนะครับ
โทรศัพท์อาจจะตัดไปนะครับ ก็ต้องขออภัยแฟนเพจนะครับ หลวงตาบุญชื่นนั้นท่าน เดินทางออกมาจาก จังหวัดจันทบุรีนะครับท่านจะธุดงค์
เงยหน้าไว้ครับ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 จะได้เห็นหลวงตานะ
ไปที่ พักสงฆ์บ้านเสาเล้า
หลวงตาต้องก้มไป
ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับ นครพนมเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ที่หลวงตาวัย 72 ปีนะครับ เดินธุดงค์แล้วมีพี่น้องประชาชนนั้นออกมารอชื่นชมบารมีกันเยอะมากนะครับ กันเยอะมาก สรุปว่าวัดคำปืนใช่ไหมใช่ คือนอนนี่ใช่ไหมจำวัดที่นี่ ก็ ชัดเจนแล้วนะครับว่า หลวงตาจะจำวัดที่วัด บ้านอำปืนนะครับ วัดบ้านอำปืน ชัดเจนแล้วนะครับ ว่าวันนี้หลวงตาจะพักที่ พื้นที่อำเภอพนมดงรักก็คือที่วัดบ้านอำปืนนะครับ
ยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยยกลูกขึ้นเลย
ทางเจ้าหน้าที่ได้
นั่นแหละ
ทางเจ้าที่ได้จัดเตรียม สถานที่ไว้เรียบร้อยนะครับ
ไป
ก็
ข้ามสะพานครับ ข้ามสะพานสุรินทร์ ข้ามสะพานสุรินทร์ครับ
เท้าเปล่านะครับท่านผู้ชมครับ หลวงตาเดินเท้าเปล่าวันหนึ่ง หลายสิบกิโลนะครับ ผมใส่รองเท้านี่ผมแทบจะ ก้าวขาไม่ไหวเลยนะครับ
อ๋ออยากได้ภาพเอาผมได้ เอาเลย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 ยิงยิงยิง กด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 
ขอบคุณแฟนเพจที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณแฟนเพจที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ การ Live สดอาจจะกระท่อนกระแท่นหน่อยนะครับเพราะว่า อากาศร้อนนะครับต้องขออภัยนะครับ ไลฟ์ไปอาจจะหายไปนะครับเพราะว่า โทรศัพท์รับไม่ไหวนะครับอากาศร้อนมากครับ เราจะติดตามหลวงตาไปจนกว่า โทรศัพท์จะตัดไปเองนะครับ โทรศัพท์จะตัดไปเอง ขอบคุณแฟนเพจที่เข้ามารับชมนะครับเรามาร่วมกันโมทนาบุญกับ วัดปฏิบัติของหลวงตาที่ น่าชื่นชมนะครับ ไปประมาณ30 นาทีหรอก ที่หายไปมาเรียนตัดเอง อันนี้เริ่มไหม
แต่น้ำเด้อแต่น้ำไปเด้อ
เอามาชิดๆหน่อยนะครับ เข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเร็ว มาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆนะ เงยหน้าไว้ครับเงยหน้าไว้ครับไม่ได้ก้มเยอะครับผม
แม่เงยหน้าขึ้น
เงยหน้าครับเงยหน้าไว้ครับเงยหน้าให้เห็นหน้าตาด้วยนะครับ
ฝากแฟนเพจที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับขณะนี้เราพาแฟนเพจมาติดตาม เส้นทางการเดินธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นนะครับ ปัญญาพุทโธนะครับซึ่งตอนนี้ผ่านพื้นที่อำเภอพนมดงรักนะครับ จุดที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือบริเวณบ้านอุ่นหมู่ 1ตำบลบางไทรอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ มีพี่น้องประชาชนนะครับมารอชื่นชมบารมีรวมทั้งนำน้ำนะครับนำน้ำมาถวายหลวงตาตลอดระยะทางที่หลวงตาเดินธุดงค์ผ่านนะครับ วันนี้นะครับวันนี้หลวงตาจะ จำวัดที่ วัดบ้านน้ำปืน ตำบลบางไกรอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ พรุ่งนี้ก็จะเดินทางต่อนะครับ แต่ วันนี้เราจะพักที่นี่นะครับ พักที่พื้นที่อำเภอพนมดงรักนะครับ ขอบคุณแฟนเพจที่มารับชมขอบคุณแฟนเพจที่กดไลค์กดแชร์นะครับ เราช่วยกัน แชร์เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรานะครับ ถือเป็นมงคลกับชีวิตนะครับที่วันนี้นะครับหลายๆท่านนะครับพี่น้องชาวอำเภอพนมดงรักได้มีโอกาสได้มากราบ ได้มาถวายน้ำดื่มนะครับได้มาชื่นชมบารมีหลวงตานะครับ ก็ ถือเป็นโอกาสดีถือเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับ เรามาช่วยกันแชร์เรื่องราวที่เป็นมงคลนะครับช่วยกันแชร์เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรานะครับ เป็นประวัติศาสตร์นะครับที่มีพี่น้องประชาชนออกมาชื่นชมบารมี ของหลวงตา วัย 72 ปีที่มุมานะเดินธุดงค์เป็นระยะทางนับพันกิโลนะครับ หลวงตาท่านบอกว่าท่านละแล้วท่านสละแล้วทุกอย่างแม้แต่สังขารนะครับ ท่านจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ถึงก็ถึงไม่ถึงก็ไม่เป็นไรท่านไม่ได้ยึดติดกับสังขารนะครับ ท่านจะ เดินทางไปที่ พักสงฆ์บ้านเสาเล้า ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมก็เป็น บ้านเกิดเมืองนอนของหลวงตานะครับ ฝากแฟนเพจร่วมโมทนาบุญ นะครับร่วมส่งกำลังใจให้กับหลวงตานะครับ ขอบคุณแฟนเพจที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณแฟนเพจที่กดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้เรามาเกาะติด เส้นทางการเดินธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับ หลวงตาวัย 72 ปีนะครับวันนี้อากาศร้อนมากๆนะครับ ไม่ใช่ร้อนธรรมดาครับร้อนมากถึงมากที่สุดนะครับแต่ หลวงตาก็เดินด้วย ความ ไม่รู้สึกเหนื่อยล้าเลยนะครับตั้งแต่ผมเดินตามหลวงตามานี่ก็ ระยะทางเป็น10 กว่าโลแล้วนะครับ แต่ หลวงตาก็ยังยิ้มแย้มทักทาย พี่น้องประชาชนที่มารอรับมารอให้กำลังใจมารอชื่นชมบารมีหลวงตาตลอดเส้นทางนะครับ ก็ อีกไม่ไกลนะครับก็จะถึงวัดบ้านอำปึนนะครับ อีกไม่ไกลก็จะถึงวัดบ้านอำปึนนะครับ ก็หลวงตาก็จะพักที่นั่นแล้วก็จะจำวัด ที่นั่นก่อนนะครับ ตลอดระยะทางนะครับตลอดระยะทางที่หลวงตา เดินธุดงค์ผ่านนะครับก็จะมี พี่น้องประชาชนนั้น มารอรับ รอกราบ รอถวายน้ำนะครับ
กิโลเหรอ
ถือเป็นประวัติศาสตร์ ก็มีพระคุณเจ้านะครับ 18 พรรษานะครับ รอกราบ นมัสการหลวงตา รอให้กำลังใจหลวงตา
อยู่นี่อยู่บ้านนี่ มาธุดงค์อยู่ในป่า อยู่ในป่าทำ มาองค์เดียว อยู่ห่างจากถนนไปประมาณ500 เมตร จากนี้ไปประมาณ800 บิณฑบาตอยู่นี่บิณฑบาตอยู่3 4หมู่บ้าน อยู่ บิณฑบาต สี่สายสายละ7 มื้อ มาบ้านนี้นำ บ้านนี้ก็มา กับวัดก็ได้มาธุระพอดีมาลูกปูไปมากับลูกปูพอดี
วัดบ้านอำปืน
บ้านอำปึนบ้านอำปึนวัดอำปึนครับวัดอำปึน
ประมาณ2 กิโล
เงยหน้าไว้ครับเงยหน้าไว้ครับ
ยกครับยกขึ้นครับผ้าพกไอ้นี่ครับมันใหญ่เกินไปครับเอาออก
ยกเอาออก
ยกครับ
เถิบมาหน้าเลยเถิบมาหน้า
เถิบมา
เถิบมาหน้าด่วนด่วน
นี่อันนี้วางเถิบไปวางเถิบ
แต่ไว้แต่ไว้แต่ไว้ อธิษฐานเอาเลย
แต่ไว้เด้อ ก้มขึ้นมาก้มขึ้นมาก้มขึ้นมา
เสื้อที่ปูให้เรียบๆหน่อยนะครับเพราะมีกระเป๋านะฮะหลวงตาจะเหยียบแล้วจะล้มนะครับ
ก็นะครับตลอดระยะทางก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะมี พี่น้องประชาชนนะครับมารอรับมารอชมบารมีหลวงตานะครับ เป็นประวัติศาสตร์จริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ ที่ พระธุดงค์รูปหนึ่งนะครับในวัย 72 ปีที่ออกเดินธุดงค์ด้วยระยะทางเป็นพันกิโลนะครับ แล้วก็มีพี่น้องประชาชนออกมา รอชื่นชมบารมีมารอกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลเยอะมากแล้วก็ตลอดเส้นทางเลยนะครับ แต่หลวงตาก็ ไม่มีการแสดงอาการเหน็ดเหนื่อยนะครับหลวงตาก็ยังคงทักทายยิ้มแย้ม นะครับกับผู้คนที่มา รอกราบไหว้นะครับ รวมทั้ง มอบ น้ำดื่มนะครับถวายน้ำดื่มให้กับหลวงตานะครับซึ่ง หลวงตาก็จะรับไว้นะครับแล้วก็จะให้ทีมงานนั้น รวบรวม แล้วก็มอบให้กับ โรงเรียนบ้างนะครับ วัดบ้างนะครับที่อยู่ ตลอดเส้นทางที่หลวงตาธุดงค์ผ่านนะครับ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ต้องบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับว่า เป็นการเดินธุดงค์ที่มีพี่น้องประชาชนออกมาให้กำลังใจออกมากราบออกมา ชื่นชมบารมีของ หลวงตาเยอะมากครับเยอะมากเยอะแบบ เยอะจริงๆครับเยอะเยอะแล้วก็เยอะตลอดเส้นทางด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการออกเดินธุดงค์ โปรดสัตว์ก็ว่าได้นะครับ อย่างคุณพี่ท่านนี้ท่านก็ติดตามหลวงตามา2 วันแล้วนะครับ หลวงตา ติดตามหลวงตามา2 วันแล้วท่านเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็จะ ติดตามนะครับเราก็จะติดตามเส้นทางการเดินธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นไปเรื่อยๆจนกว่า โทรศัพท์มันจะตัดไปเองนะครับ วันนี้ตัดไป2 รอบแล้วนะครับเนื่องจากความร้อนนะครับ ความร้อนสูงเกินโทรศัพท์มันก็ตัดไปนะครับต้องขออภัยแฟนเพจนะครับผมก็อยากจะ Live ให้แฟนเพจได้ชมกันยาวๆนะครับ อยากจะ Live ให้แฟนเพจได้ติดตามได้ชื่นชมบารมีหลวงตากันไปแบบต่อเนื่องนะครับแต่ว่า อากาศมันร้อนจริงๆนะครับ อากาศร้อนจริงๆก็เลยต้อง ตัดไปนะครับ ตลอดเส้นทางนะครับตลอดเส้นทาง มีพี่น้องประชาชนมา รอชื่นชมบารมีเยอะมากนะครับ เรียนท่านผู้ชมให้ทราบที่ไปที่มาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า หลวงตาบุญชื่นนะครับ หลวงตาบุญชื่นนั้นนะครับท่าน ตั้งจิตอธิษฐานออกเดินธุดงค์หลังจากออกพรรษานะครับก็คือเมื่อวันที่2 ตุลาคมนะครับออกจากที่พักสงฆ์บ้านเสาเล้า ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับ เดินธุดงค์ไปที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ เดินธุดงค์ไปที่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็เส้นทางที่ท่านกำลังเดินอยู่นี่คือท่านกลับจากจันทบุรีแล้วก็จะกลับไปที่ บ้านเกิดของท่านก็คือที่วัดบ้านเสาเล้าตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมอีกครั้งหนึ่งก็คือเส้นทางกลับนั่นเองนะครับแต่ว่าเส้นทางกลับนั้นจะเป็นคนละเส้นทางกับตอนที่หลวงตานั้นเดินทางมานะครับ เส้นทางนี้ก็ผ่าน ท่านจะผ่านอำเภอพนมดงรักไปอำเภอกาบเชิง ไปบัวเชษเข้าพื้นที่ ศรีสะเกษนะครับ ศรีสะเกษไปอุบลไป ยโสธรมุกดาหารนะครับ
ไม่ต้องขาบครับไม่ต้องขาบครับไม่ต้องขาบครับ เดี๋ยวโดนหลวงตานะฮะ
อีก น่าจะประมาณสัก2 กิโลนะครับ ก็จะถึงวัดบ้านน้ำปึนนะครับ คาดว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับ ไม่น่าจะเกิน3 กิโล
นี่ครับ30องค์หนึ่งแล้วก็1ภาษาองค์หนึ่งครับ ครับจีวรเข้ม30แล้วก็มี1ภาษาจีวรอ่อนครับ วันนี้เต็มที่
ได้อย่างเดียว
ขอให้ลูกเลยครับ